ไฟป่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยกันแก้ไข ไฟป่าเกิดจากหลายสาเหตุ มีทั้งที่เกิดจากฝีมือมนุษย์และธรรมชาติ สาเหตุที่เกิดไฟป่าคือมีการเผาป่าเพื่อทำไร่ ทำการเกษตร การเกิดภัยแล้งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ติดไฟง่ายและลุกลามได้รวดเร็ว ไฟป่าส่งผลกระทบให้เกิดการสูญเสียพื้นที่ป่า ทำให้สัตว์ป่ามีจำนวนลดลงเนื่องจากขาดที่อยู่อาศัย ควันจากไฟป่าส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศอีกด้วย ก่อนเกิดเหตุไฟป่าควรกำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิง หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับไฟ ทำแนวคั่นดินหรือขุดร่องดินเพื่อป้องกันการลุกลามของไฟ ในระหว่างเกิดเหตุควรทำดังต่อไปนี้
1. ควบคุมสติ และหนีออกมาให้เร็วที่สุด 2. ระวังอย่าสูดดมควัน และอยู่ห่างจากไฟ 3. โทรเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาระงับเหตุ
ใช่
หลังจากเกิดเหตุ ไม่ควรเข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุ
ให้สังเกตดูสมาชิก หากมีผู้สูญหาย
ให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที